สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภวันนี้เรามาเปิดไพ่กันนะคะ เป็นการเปิดไพ่ในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสย้ายราศี ดาวพฤหัสเนี่ยจะอยู่ในราศีใดราศีหนึ่งเนี่ยประมาณ 1 ปี เพราะฉะนั้นการที่เขาย้ายคราวนี้เขาก็จะอยู่ตรงนี้ไปประมาณ 1 ปีจากมิถุนายนนี้ถึงมิถุนาหน้านะคะ ประมาณนี้ใน 1 ปีนี้นะคะ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวให้คุณเนี่ยจะส่งเสริมคุณในเรื่องอะไรเรามาดูกัน ว้าว ว้าวว้าวว้าวต้องบอกว่าว้าวมากเพราะเปิดมาใบแรก The World นะคะ แน่นอนนะคะ The World คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีด้วยนะคะ ความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ ความสัมพันธ์ก็ดี นะ การเงินก็ดี แต่สิ่งที่จะต้องบอกก็คือ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องทำงานตามลำพังทำงานคนเดียวนะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่กลัวการอยู่ลำพังนะ มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะได้ใช้ไอเดียความคิด ความรู้ของคุณได้ถูกที่ถูกเวลานะคะเพราะมีไพ่ Hermit ขึ้นมา เวลาที่ได้ Hermit ขึ้นมาเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นไพ่ที่ บอกให้ชาว ราศีพฤษภกลับมาดู ตัวเองจากภายในนะคะ ภายในในที่นี้ก็คือการทำสมาธิการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน การ grounding นะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อาจจะเป็นสิ่งที่จะช่วยคุณให้ ถ้าปีหน้ามันมีเรื่องดีๆ มันก็จะ ต่อเนื่องอ่ะ มันจะเป็นพลังงานต่อเนื่อง เป็นเรื่องราวต่อเนื่อง คือ The World มันคือการสำเร็จสมบูรณ์ครบนะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจหรือปรารถนาในปีหน้าเนี่ย มันน่าจะ ถ้าคุณได้ลงมือทำอะไรบางอย่างมาแล้วเนี่ย มันก็น่าจะได้ผลที่ดีที่รออยู่นะคะ มันเป็นเรื่องของชัยชนะ เรื่องของชื่อเสียง เรื่องของ คือตามภาพของโหราศาสตร์นะ ถ้ามาเทียบกันเนี่ยค่อนข้างตรงในแง่ที่ว่าดาวพฤหัสจะไปอยู่ในเรือนที่3ที่เกี่ยวกับเรื่องของ1คือการค้าขายก็ดี การสื่อสารนะคะ ออนไลน์ หรือว่าการทำอะไรก็ตามที่คุณอาจจะต้องใช้ ตัวของคุณเนี่ยออกไปนำเสนอนะคะ เป็นวิทยากร เป็นผู้สอนนะคะ หรือไปเรียนนะคือเรือนที่3มันเป็นเรือนของสิ่งเหล่านี้ได้หมดเลย การสื่อสารออนไลน์ เขียนหนังสือ เริ่มโปรเจกต์นะคะ เริ่มเรียนรู้หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเดินทาง เป็นการเดินทางเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จ หรืออาจจะเป็นการเดินทางเพื่อไปเรียนต่อ เพื่อไป สร้างอนาคตที่มั่นคงนะคะ มีเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆเข้ามา ถ้าคุณยังโสดก็มีโอกาสใน1ปีนี้ที่จะเจออะไรที่ถูกใจนะคะ แต่ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว มีคนที่ดูแลกันอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่ามันจะมีความสดชื่นนะคะ ความพึงพอใจในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีอยู่นะ โดยภาพรวมภาพค่อนข้างดี การเงินต้องบอกนิดนึงว่ามีเข้ามีออกนะ 6 Six of Pentacles อะ มัน มันเป็นเรื่องของการให้นะคะ ที่จะมองอีกทีก็คือมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่คุณจะต้อง ให้ หรือ support ใครสักคนในเรื่องของการเงิน หรือในขณะเดียวกันทางตรงข้าม มีใคร support คุณในเรื่องของการเงิน ให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าในช่วงเวลานี้มันมีสิ่งที่เข้ามาโดยที่คุณไม่คาดคิด การเงินที่ไม่นึกว่าจะได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าในแง่ของการค้านะก็จะมีเรื่องของเครดิตที่ดี นะคะหรือว่ายอดขายที่ดี ถ้าคุณทำธุรกิจที่เป็นการค้าขายนะคะเพราะว่าพฤหัสเข้าไปในเรือนที่เกี่ยวกับการค้าขาย การต่างประเทศอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็ค่อนข้างดีเลยนะคะ สิ่งที่ต้องบอกอีกครั้งก็คือปีนี้นะปีนี้คุณต้องการรับพลังงานดีๆจากดาวพฤหัสขอให้คุณ ใส่ใจในเรื่องของการทำสมาธินะคะการดูแล อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้อยู่ในพื้นฐานที่ค่อนข้างดีที่ positive แล้วก็มันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณได้ย้อนกลับมาดูตัวเองนะคะว่าสิ่งที่เรากำลังเจออยู่ขณะนี้มันเป็น สิ่งที่เราต้องการจริงไหมนะคะทบทวนดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตในช่วง1ปีนี้ มันตอบโจทย์คุณแล้วหรือยังมันอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เกี่ยวกับพื้นที่ที่คุณอยู่อาศัยคนใกล้ตัวญาติพี่น้องด้วยนะเพราะว่าเรือนที่3ก็จะเป็นเรื่องนั้นแต่มันจะเป็น positive อะก็คือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีใครที่คิดจะลงมือเขียนหนังสือทำ e-book นะคะ ทำ online class อะไรพวกนี้ ปีนี้ support อย่างดีงามมากๆนะคะในแง่นี้นะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่จักระให้คุณกันอีก4ใบมาดูเสริมนะคะแต่โดยภาพรวมนะดีดีมาก เพราะว่า The World มาก็ถือว่าดีนะคะPlay Inner Strength Soul Healing ก็สอดคล้องกับไพ่ Hermit เนาะ เพราะว่า Hermit เป็นเรื่องของการกลับมาดูภายในกลับเข้ามาอยู่กับปัจจุบันนี่ I am presence Soul Healing Inner Strength Play จะบอกว่าทำไมไหม พฤษภอาจจะ ไม่ได้เป็นคนกลุ่มที่สนใจในเรื่องของ เรื่องที่เป็นความรู้สึกหรืออารมณ์ภายในเท่าไหร่แต่ว่าการที่ดาวพฤหัสมาอยู่ใน ราศีกรกฎเนี่ย ราศีกรกฎเป็นราศีที่สนใจในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกของคนรอบตัวนะคะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพฤษภมีความเซนซิทีฟมากขึ้นนะคะ จริงๆแล้ว พฤษภหลายคนที่รู้จักกับเป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยแสดงความรู้สึกน่าจะเฉยๆนิ่งๆนะคะหรือไม่ก็ฮาไปเลยขำไปเลยแต่จะไม่ใช่เป็นคนที่จะมาแสดงความรู้สึกอ่อนไหวอ่อนโยนอะไรประมาณนั้น คือ ถ้าต้องการแสดงความอ่อนโยน ก็จะเขินตัวเองก็จะกลายเป็นตลกไปอ่ะหรือว่าเป็นบางคนก็จะหน้านิ่งๆนะคะเฉยๆนิ่งๆนะธาตุดินอ่ะพฤษภ แต่ในคราวนี้ในปีนี้คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณจะ สามารถแสดงความรู้สึกของคุณได้ ตรงชัดเจน I am present นะคะตรงชัดเจนสื่อสารกับด้านในของคุณได้ดี ต้องการสื่อสารอะไร มันจะเป็นไปตามที่คือผู้คนจะเข้าใจคุณนะคะ Six of Wands แล้วก็ ผู้คนจะเข้าใจในสิ่งที่คุณต้องการจะสื่อสารได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกถ้าคุณต้องการจะเขียนหนังสือสื่อสารหรือทำงานอะไรที่ต้องใช้การสื่อสารดีมากแต่ในขณะเดียวกันเป็นปีที่คุณจะรู้สึกเพลิดเพลินคุณอาจจะไม่รู้ตัวเลย1ปีนี้ผ่านไปอย่างเร็วมากเพราะคุณได้ไพ่เพลย์มันเหมือนใช้ชีวิตเหมือนเล่นน่ะนะพฤษภที่เครียดกังวลเหนื่อยกันมานะในช่วงนี้ก็คุณจะใช้ก็ยังจะ มันใช้พลังงานของคุณเต็มที่อยู่เหมือนเดิมแต่มันจะเป็นลักษณะที่ผ่อนคลาย relax happy enjoy นะคะแล้วก็มีช่วงเวลาของการเยียวยาเยียวยาในที่นี้ถ้า ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรมาก่อนหน้านี้เนี่ย Soul Healing เป็นการเยียวยาจาก ภายใน ในองค์รวมไม่ว่าจะเป็นกายและใจคุณจะรู้สึกได้ถึงความเต็มความอิ่มความลงตัวมากขึ้นนะคะในปีนี้พระดาวพฤหัสจะมาช่วยคุณในเรื่องของการเยียวยาในเรื่องของการรักษาใจ ปิดแผลบางอย่างซึ่งอาจจะเป็นแผลใจที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้จากเรื่องอะไรก็ตามบางคนเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสมาอยู่ในราศีกรกฎมันก็จะมีเรื่องที่คุณจะต้องเคลียร์ใจกับคนในครอบครัวโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่หรือถ้าคุณมีทรมาอะไรที่เกี่ยวกับ คุณพ่อคุณแม่มีเรื่องบางเรื่องที่มันอาจจะกระทบใจไม่ได้หมายความทะเลาะกันนะคะแต่มันมีบางเรื่องที่มันเป็นการส่งต่อมาบางอย่างคุณจะได้เคลียร์เรื่องเหล่านั้นนะคะบางทีมันเป็นชุดความคิดหรือความเชื่ออะไรก็ตามที่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นตัวเรานะแต่เราคิดตามแบบนั้นเพราะว่าเราถูกถ่ายทอดและสั่งสมมาแบบนั้นนะ คุณก็อาจจะได้เคลียร์ความรู้สึกตรงนี้นะคะแล้วก็มีความเข้มแข็งภายในมากขึ้นนะคะจิตใจของคุณเข้มแข็งมากขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นและอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นนะคะอย่าลืมอย่างที่บอกทำสมาธิ grounding อยู่กับธรรมชาติสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะส่งเสริมคุณอยู่แล้วโดยเฉพาะพฤษภเนี่ย คุณอย่าหนีธรรมชาติเพราะว่าตัวของคุณเองเป็นราศีที่เกี่ยวกับธาตุดิน ธาตุธรรมชาติโลกผืนโลกนะคะเพราะฉะนั้นสีเขียวนะคะของธรรมชาติ แล้วก็ดินน้ำไฟลมที่มันอยู่ในธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวเสริมให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีกำลังนะคะคุณเป็นคนที่มีกำลังอยู่แล้วนะ Inner strength น่ะ เนาะธาตุนี้นะพฤษภก็คือวัวนะคะ ลักษณะของตัวคุณนะมันก็คือมีความเข้มแข็งอยู่แล้วมีความอึดมีความทนอยู่แล้ว แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงหลังจากนี้ไปมันจะยิ่งทำให้คุณมีความเข้มแข็งอดทนมีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นด้วยนะคะแต่ว่ามันจะต้องมีเรื่องที่คุณจะต้องเรียนรู้นะบอกก่อนว่าดาวพฤหัสมาเนี่ยบางทีก็จะต้องมีเรื่องที่คุณจะต้องมาเผชิญหน้าอย่างที่บอกอะค่ะเพราะว่ามันมีเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวบ้านนะคะแล้วก็อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านก็น่าจะเป็นเรื่องดีๆเช่นอยากขายบ้านอยากซื้อบ้านหรืออยากจะขยับขยายพื้นที่ในการอยู่อาศัยนะคะหรือมีสมาชิกเพิ่มในบ้านถ้าคุณต้องการนะมันก็จะเป็นโอกาสที่เป็นไปได้สูงนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภขอให้เป็นช่วงเวลาดีๆขอให้ดาวพฤหัสส่งเสริมคุณใน1ปีนี้ให้ได้อย่างที่ใจหวังค่ะขอให้คุณพบกับความสุขความรักและแสงสว่างค่ะ